สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำข้าวห่อสาหร่ายนะคะ เอาไว้ทำให้เด็กๆทานนะคะ ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะทำง่ายๆนะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ500 กรัมล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็แช่น้ำเปล่านะ ใส่น้ำเปล่าไป 600 ml นะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ 30 นาทีนะ แช่ข้าวก่อน 30 นาทีนะคะ พอครบเวลาจะได้เม็ดข้าวแบบนี้ แล้วนำไปหุงนะ หุงเหมือนข้าวปกติเลยนะคะอ่ะโอเค ในระหว่างหุงข้าวเราทำไส้กันนะคะ อันนี้เป็นทูน่านะคะ 240 กรัมนะคะทูน่าในน้ำแร่นะคะเสร็จก็เราจะบด ทูน่าก่อนนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะตามด้วยปูอัดนะคะ ปูอัดก็ฉีกเป็นเส้นฝอยๆหน่อยนะคะ ตามด้วยมายองเนสนะคะ สัก 2 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ พูนๆหน่อยเนาะถ้าเกิดใครชอบหวานก็เพิ่มขึ้นอีกหน่อยได้นะคะ เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ไส้อันนี้นะคะ พอได้แบบนี้ละนะคะ เดี๋ยวเราจะรอข้าวสุกแล้วเราจะเป็นห่อกันนะคะ พอข้าวสุกเสร็จเรียบร้อยนะ เรามาห่อสาหร่ายกันนะคะอันนี้เป็นเสื่อนะคะ เสื่อไม้ไผ่หาซื้อได้ตามร้านเครื่องครัวทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสาหร่ายแผ่นนะ ถ้าเกิดอยากให้หอมก็เอาไปย่างไฟนิดหน่อยนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ข้าวที่เราหุงสุกแล้วนะคะ ข้าวเขาจะแฉะนิดนึงนะคะเราก็ เกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วแผ่นสาหร่ายเลยนะคะได้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็นำไส้มาใส่ ไส้ก็ใส่แค่ แบบนี้นะเดี๋ยวเราจะเกลี่ยให้มันมาชิดขอบนะ ประมาณนี้นะคะ พอใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะคะแม่โอจะตามด้วยไข่กุ้งนะคะ แบบนี้นะ ใส่ไปตรงกลางแบบนี้นะคะใส่เยอะใส่น้อยได้หมดเลยนะคะทำทานเองสบายใจนะ อันนี้เป็นปูอัดนะคะ เป็นปูอัดซาซิมินะคะ ใส่ลงไปเนาะสัก2แท่ง นี่นะ ใส่ต่อกันไปแบบนี้เลยเนาะพอได้เสร็จเรียบร้อยมาเตรียมตัวม้วนกันนะคะ การม้วน เราจะกดตรงไส้ไว้นะ แล้วก็ดันหัวแม่มือนะ ดันพลิก เสื่อขึ้นมานะคะ ดันไปให้สุดนะให้ แล้วก็ขยับให้แน่นนิดนึงนะ ม้วนไปแล้วก็ดึงนะ ดึงไม้ไผ่ เสื่อไม้ไผ่ออกมาด้วยนะคะ ดึงทั้งข้างล่างข้างบนนะ เพื่อให้ข้าวห่อของเราแน่นสวยนะคะเขาก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ข้าวห่อสาหร่ายนะคะอันนี้ห่อแบบที่1นะเดี๋ยวไปดูห่อแบบที่2นะคะ แบบคลุกไข่กุ้งกันนะคะอันนี้ไม่ต้องรองแผ่นสาหร่ายข้างนอกนะ เอาข้าวนะ มาปูบนเสื่อไม้ไผ่นะ เสื่อไม้ไผ่ก็ชุบน้ำนิดหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้าวมันจะติดเยอะนะ ปูให้เต็มพื้นที่เท่ากับแผ่นสาหร่ายของเรานะคะ แล้วเราก็จะนำแผ่นสาหร่ายของเรามาวางทับลงไปแบบนี้เลย วางเสร็จนะวางเสร็จแล้วก็ใช้ฝ่ามือนะคะกดกดกดให้สาหร่ายกับข้าวติดกันก่อนนะคะแล้วก็นำไส้นะไส้ทูน่าที่เราทำไว้นะมาใส่นะคะแล้วก็ตามด้วยปูอัดเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะไปคลุกไข่กุ้งข้างนอกนะ ก็เวลาจะม้วนก็แบบนี้กดกดกดไปนะคะแล้วก็ กดให้แน่นแล้วก็ดึงค่อยๆดึงค่อยๆหมุนไปแบบนี้นะคะข้าวของเราก็จะออกมาแบบนี้นะหมุนให้สุดนะคะหมุนให้สุดก่อนนะคะแล้วมันจะดึงออกได้ง่ายนะคะแบบนี้นะโอเคเนี่ยอันนี้ก็ถึงขั้นตอนการตัดไอ้ที่เป็นข้าวแบบนี้นะข้าวอยู่ข้างนอกนะต้องชุบน้ำชุบใบมีดนะคะทุกครั้งก่อนตัดนะคะไม่งั้นมันจะติดนะไม่งั้นมันจะติดใบมีดจะตัดมาไม่สวยนะคะ ก็แล้วนำไปคลุกไข่กุ้งนะไข่กุ้งก็แบบนี้นะคะ คลุกลงไปเลยนะคะชอบมากชอบน้อยนะถ้าเกิดชอบมากก็กดแรงๆหน่อยนะคะถ้าเกิดแบบไม่ชอบเยอะก็คลุกเบาๆหรือโรยเอาก็ได้นะคะแค่นี้ก็จะได้ข้าวห่อสาหร่ายไข่กุ้งและอันนี้เป็นข้าวห่อสาหร่ายธรรมดานะที่แบบว่าไม่ต้องคลุกไข่กุ้งก็ตัดได้เลยนะคะอันนี้ตัดง่ายๆนะเฉือนเฉือนเฉือนลงนะคะมีดต้องคมนะคะโอเคงั้นแม่โอจบคลิปสวัสดีค่ะ